เกียง DIY ตัดนะครับ คัตเติ้ลบัด แล้วก็นำมาเสียบนะครับ แบบนี้ แล้วก็ทำการจุดนะครับ ไฟดับนะครับ วิธีที่ผิดนะครับ วิธีที่ถูกต้องนะครับ ใช้ก้านสำลีนะครับ กดลงไปแล้วก็ม้วนนะครับ ให้สำลีนะครับโดนน้ำมันนะครับ เพื่อสำลีนะครับ ต้องการไปซับน้ำมันขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับสำลีของเรานะครับ ก็ดูดน้ำมันนะครับขึ้นมาเตรียมเผาไหม้นะครับ เพื่อให้แสงสว่างนะครับทำการจุดดูนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ถูกต้องนะครับ สำลีดูดน้ำมันนะครับ ขึ้นมาเผาไหม้นะครับ แบบนี้ก็จุดได้นานนะครับ นานมาก หลายชั่วโมงนะครับทำครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ